สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot Ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป มีวิจารณญาณในการรับชมนะ โอเค เรามาเริ่มดูในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ที่เป็นคนโสดก่อนเลยว่าในช่วงเดือนกันยายนความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Cups Six of Cups คือการ กลับมาเอาอกเอาใจของสิ่งเก่าๆเดิมๆ อาจจะไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้นะ ไพ่หกถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงคนคุยเก่าเพื่อนเก่า คนที่เราเคยมีใจคนเก่าๆ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้คบหาเป็นแฟนนะคะ จะมีการกลับมาติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าด้วยความที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างเยอะอะค่ะ ไพ่ Knight of Swords เนี่ยก็คือคนคนนั้นจะมีความจู้จี้จุกจิกความเรื่องเยอะ หรือว่ามีความงองแงในความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วย แล้วก็ไพ่ Knight of Cups เนี่ยพอขึ้นมาคู่กันเนี่ยค่ะ มัน มันจะแปลอีกหนึ่งนัยยะก็คือคุณกับเขามีความแตกต่างทางด้านวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยค่อนข้างมากกันพอสมควรเลยค่ะ การเข้ามาของเขาคนนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเป็นปัญหา นั่นหมายถึงวงสังคมของเขาหรือเครือญาติของเขาหรือเครือญาติของคุณก็ตาม มีความไม่อินกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยถ้าหากว่าคุณจะคุยกันหรือจะคบกัน เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนเก่าๆที่ไม่คิดจะปรับปรุงตัวให้เข้ากับเราได้ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะปรับปรุงตัวให้เข้ากับสังคมรอบข้างของคุณหรือเพื่อนฝูงของคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้วก็คิดมากนิดนึงนะ เพราะแล้วก็รู้สึกกังวลใจด้วย เพราะว่าไพ่สองเหรียญเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่ว่าการเข้ามาของเขาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าสับสน เพราะว่าเขาเขาเองเนี่ยอาจจะฟิกในเรื่องของเวลา ให้คุณต้องตัดสินใจว่าจะคบต่อหรือไม่คบต่อนั่นเอง คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่มีคนคุย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยก็คือในช่วงเดือนกันยามันอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว คุณไม่อยากคุยกับใคร คุณอยากกลับไปโสด คุณอยากมีเวลาเป็นของตัวเองมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็ดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์ของคนคุยเนี่ยเหมือนเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนนะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ The Hierophant เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน การช่วยเหลือกัน การเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน แล้วก็ในตอนนี้ดูเหมือนอีกฝ่ายเขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่เรามองว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเองนั่นแหละที่รู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังอยากอยู่แบบโสดๆอยู่ หรือว่าฉันยังอยากอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้ความเห็นพ้องต้องกันระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น ทำให้มีการห่างในเรื่องของการพูดคุยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีความรัก คนที่มีคู่ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเนี่ยถ้าหากว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ก็มี plan ที่จะซื้อบ้านร่วมกัน หรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่แต่งงาน ไพ่สี่ไม้เท้าคือการที่ว่า จะมีพูด อาจจะมีการพูดถึงในเรื่องของการเป็นครอบครัวร่วมกัน มีการพูดถึงในเรื่องของการโยกย้ายมาอยู่ร่วมกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าดูเหมือนกับว่าไพ่เก้าเหรียญอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขามีพร้อมในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของการเงิน ตอนนี้เขาอาจจะขาดแค่คนที่มาเป็นครอบครัวจริงๆ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายเขาอาจจะเริ่มพูดเริ่มคาดหวังเกี่ยวกับอนาคต หรือว่าเริ่มมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าแต่งแล้วเนี่ยเขาเองอาจจะอยากได้อะไรที่มันใหญ่โตมากขึ้น ก็อาจจะมี plan ที่พูดถึงในเรื่องของการลงทุนหรือการซื้อบ้าน การซื้ออะไรใหญ่ๆร่วมกันนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกไพ่ Judgment คือการที่ทุกอย่างถูกเปิดเผย ความจริงถูกเปิดเผยว่า สี่ไม้เท้าว่าเขาคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะถูกให้รัก เอ้ย ถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้กลายเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย กลายเป็นตัวสำรอง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันหรอก แต่เขาอาจจะอยู่กินกับใครสักคนหนึ่งแบบจริงๆจังๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนมารับรู้ทีทีหลังแล้วก็รู้สึกเฟลเกิดขึ้นได้ อารมณ์มันค่อนข้างที่จะดาว จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยดามหัวใจเกิดขึ้นเลย ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากเลยสี่ไม้เท้ากับไพ่สิบถ้วย อีกฝ่ายหนึ่งเขามีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คนรอบข้างของตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นด้วยที่จะให้ไปต่อ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่ ดูเหมือนเขากับอีกคนหนึ่งของเขาอะเขายังรักกันดีอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะมาหลงไหลได้ปลื้มกับคุณ แล้วก็หลอกให้คุณกลายเป็นตัวสำรองของเขานะคะ ในตอนนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้อง move on นะ ในช่วงที่ผ่านมาไพ่สามไม้เท้าก็คือรู้แล้วว่าการรอมันไม่มีผลอะไร มันเลยทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยจำเป็นต้อง move on ไปข้างหน้า หรือว่าจำเป็นต้องเดินหน้านั่นเองในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าบางคนเนี่ยมันมีการทำงานร่วมกันไพ่ The Hierophant เนี่ย อาจจะยังมีสาเหตุอื่นๆบางอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องกัน ถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกันไพ่ The Hierophant อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมีการช่วยเหลือกันทางด้านการเงินเกิดขึ้น ต่อให้อยากจะตัดยังไงก็ตาม มันจะต้องมีการเคลียร์ถึงปัญหา ถึงประเด็นที่เคยช่วยเหลือกันก่อนหน้านี้อะค่ะ เกิดขึ้นอยู่ดี คนที่คุณมีประเด็นด้วยจะเป็นชาวธาตุลม แล้วก็ชาวราศีสิงห์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงต่อมา สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun The Sun กับไพ่ The Empress เหมือนในตอนนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยได้ความเป็นตัวเองกลับคืนมาค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณจะค่อนข้างเชิดใส่เขาพอสมควรเลย คุณพยายามที่จะแบบว่าไม่เป็นผู้ตาม หรือไม่พยายามเอาตัวเองเนี่ยลงไปเล่นเกมกับเขา ในตอนนี้คุณกลับมาเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็สดใสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาพร้อมๆกับอีโก้แล้วก็ความหยิ่งทะนงในตัวเองที่สูงมากขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งในตอนนี้ไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีการบอกเลิกแต่อยู่ดีๆก็เงียบไปเลย เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง อยู่ดีๆมันก็อาจจะเป็นการเงียบหายกันไป สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ มันข้องเกี่ยวกันแค่ในเรื่องของการที่จำเป็นต้องคุย หรือมีเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นถึงจะคุย สถานการณ์ในตอนนี้เรามองว่าคนรอบข้างอ่ะพยายามดึงคุณออกมาจากความสัมพันธ์นั้น โดยที่คุณไม่ไม่จำเป็นต้องมานั่งถามตัวเองเลยว่าจะเลือกรอหรือจะไปต่อดี เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคนรอบข้างเขาพยายามอย่างมากเลยในการที่จะดึงคุณออกมา และในตอนนี้เรามองว่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยเข้มแข็งมากพอแล้ว ทีนี้เนี่ยพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress The High Priestess แล้วก็ไพ่สามถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันคือการที่อาจจะมีห้วงในความรู้สึกลึกๆของคุณที่คุณรู้สึกอาจจะอยากแก้แค้น หรือว่าอยากจะทำให้เขาเจ็บเหมือนกันอยู่บ้างนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีต่อคนนั้นแล้วก็ความรู้สึกของคนนั้นกันค่ะ ความรู้สึกของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Seven of Wands มันคือการที่คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาบีบให้คุณน่ะต้องถึงทางตัน เขาเป็นคนที่ฉุดรั้งความรู้สึกแล้วก็อนาคตของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นเลย และในขณะที่คุณรู้สึกทุกข์อ่ะ คุณกำลังรู้สึกว่า The Fool อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูแฮปปี้กับการใช้ชีวิตอ่ะ ดูเหมือนไม่ได้สนใจเลยว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่ได้สนใจถึงการกระทำของเขาด้วยว่ามันมีผลอะไรตามมา ตัวคุณเห็นได้เลยว่าเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขในขณะที่เรากำลังทุกข์ ซึ่งไพ่ Ace of Swords ในที่ผ่านมาเนี่ย คุณอยากถามเขามากเลยนะว่าทำไมเขาถึงเลือกเส้นทางนั้น ทำไมเขาถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะถามกี่ครั้งอะค่ะ ไพ่ Five of Wands มันคือการขัดแย้ง มันคือการที่พูดเรื่องหนึ่งแล้วลามไปอีกเรื่องหนึ่ง โดยที่หาสาเหตุและก็หาจุดจบของความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ดี ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ Justice คุณรู้สึกว่าเขาไม่เลือกสักทาง มันก็กลายเป็นว่ายิ่งพูดยิ่งทะเลาะกัน ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องเลือกเอง เลือกเลือกเองซะงั้น เพราะว่ารู้สึกว่าให้เขาเลือกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ยังไงก็เกิดการขัดแย้งอยู่ดี คราวนี้เรามาดู energy ของเขากันค่ะว่าเขาล่ะ รู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Seven of Cups อ๋อเขากักคุณไว้ในสถานะของตัวเลือกอยู่ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่วินาทีแรกที่คบกันรู้จักกันจนถึงวินาทีสุดท้าย เขาก็ยังกักคุณไว้เป็นตัวเลือก แล้วก็ไพ่ Seven of Cups เนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งอะถ้าทำงานก็ทำงานหลายอย่างหลายแบบ ถ้ามีคนคุยก็มีคนคุยเยอะมากมายเลยให้เขาได้เลือก ตัวเขาเองเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups มักมีตัวสำรองอยู่เสมอค่ะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเท่านั้นหรอกที่เขาคุย น่าจะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ Energy ของความของความรู้สึกของเขาเนี่ย ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ ถ้าหากว่าคุณจะเดินออกไปจากชีวิตเขาไพ่ Wheel of Fortune คือชีวิตของเขาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันมีการผลัดเปลี่ยนของบุคคลน่ะที่เข้าๆออกๆในชีวิตของเขาอะค่ะ อยู่ตลอดเวลา ในตอนนี้ไพ่ Judgment ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะแดงออกมาแล้วอะว่าเขามีคนอื่นหรือเขามีเจ้าของเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยไพ่ Judgment เนี่ยมันขึ้นมาในตำแหน่งปัญหา มัน มันทำให้เขารู้สึกสะทกสะท้านได้แค่ว่าเขากลัวว่าสังคมจะล่วงรู้การกระทำของเขาแค่นั้นเอง แต่เขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะรู้ถึงความคิดความรู้สึกหรือการกระทำอะไรของเขาเลย ตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะแค่รู้สึกว่ามันคือพายุลูกหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตเขาแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย ก็เรียกง่ายๆว่าคุณแทบไม่มีอิทธิพลกับจิตใจเขาเลย คราวนี้เรามาดูบทสรุปในช่วงเดือนกันยายนกันค่ะ ว่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปในช่วงเดือนกันยา ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands Three of Wands เนี่ยก็คือคุณจะเปลี่ยนเป้าหมาย ที่ผ่านมาเหมือนใช้หัวใจนำทาง ใช้ความรักในการเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองต้องเดินไปข้างหน้า แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้าเนี่ย มันคือการที่คุณเปลี่ยนเป้าหมาย คุณไม่รอแล้ว คุณไม่เอาความรัก นำทางอีกแล้ว แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นอยู่เป็นภาวะที่ว่าอยากไปโฟกัสเรื่องงานแหละ อยากเปลี่ยนเป้าหมาย แต่ไพ่ต่อมามันดันขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ มันคือการที่เหนื่อย เหนื่อยเกินกว่าที่จะแบกรับ เหนื่อยเกินกว่าที่จะรับรู้ เหนื่อยเกินกว่าที่จะตื่นมาอยู่กับโลกของความเป็นจริงอ่ะ คุณจะหมดไฟมากๆ หมด passion ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่คุณเหนื่อย อีกฝ่ายหนึ่งเขายังใช้ชีวิต happy ดีค่ะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะง้อด้วย เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วไพ่ King of Pentacles อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีวัฒนธรรมความเชื่อหรือรูปแบบการใช้ชีวิตรักที่ต่างจากคุณด้วย เขาเลยเลือกที่จะไม่ง้อนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะถึงจุดจบแล้วในช่วงเดือนกันยายนสำหรับคนที่มีประเด็น เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปไฟท์กับเขาอีกแล้ว ในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่คุณต้องหยุดหยุดทุกอย่าง หยุดความสัมพันธ์ที่มันเลวร้าย หยุดความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วก็อยู่กับตัวเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหมด passion ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ให้ตัวเองได้พักผ่อน ให้ save ใจตัวเอง ให้ heal ใจตัวเองได้ด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Learn from Life ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณโหยหาค่ะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้มันอีกครั้ง เพราะฉะนั้นถือซะว่าคนที่เข้ามาที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้ หลังจากนี้คุณยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Sun and Star นั่นหมายถึงหลังจากนี้เลือกให้ดี ดูให้ดีค่ะ บางทีคุณอาจจะดูคนแค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือดูคนแค่ผิวเผินเกินไป จากที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้ หรือสิ่งที่คิดว่าไม่ไม่ดีอาจจะเปลี่ยนเป็นดีก็ได้ และก็ชีวิตของตัวคุณเอง จากตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันมืดมนจังเลย ให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ ให้ลองเปลี่ยนมุมมองดู แล้วคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Earth Magic ไพ่บอกว่าอย่ามัวแต่โทษตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณเลือกถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาดไปบ้าง หรือเลือกผิดคนไปบ้าง ก็ถือซะว่ามันเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำเดือนกันยายน สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ทักไลน์ Official ทักทายกันเข้ามา สอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ